ร้านที่อุ้มนำมาแนะนำวันนี้นะคะ เขาเป็นร้านอันดับหนึ่งเลยที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะ ทุกแพลตฟอร์ม พูดง่ายๆนะคะ เขามีแบบครบวงจรเลย แล้วก็ขั้นตอนนี้นะคะ เราไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนเด้งโดนแบนเลยนะคะ วิธีนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ Hello สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ หัวข้อในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการปั๊มฟอล ไอ จี ค่ะ การปั๊มฟอล ไอ จี นะคะ สามารถทำได้สองแบบ แบบแรกก็คือจะส่งเป็นลิงก์ ไอ จี นะคะ ให้แอดมิน หรือแบบที่สองนะคะ ส่งเป็นชื่อ username ไอ จี ให้แอดมินค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากรู้ว่าการปั๊ม follow จะเป็นยังไงติดตามได้เลยนะคะ ในคลิปนี้อุ้มจะมาสอนวิธีทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะ แอดเพื่อนกันก่อนไปที่โปรแกรม ไลน์ เนาะ แล้วก็พิมพ์ ไอ ดี แอส ไอ ปั๊ม follow ค่ะ พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการคุยกับแอดมินนะคะ ก็ทักไปเลยค่ะว่าเราต้องการปั๊ม follow ไอ จี นะคะ แบบบัญชีคนต่างชาติ และนี่ก็คือราคาโปร follow ไอ จี นะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ฟอลนะคะ ไปจนถึง หนึ่งหมื่น ฟอลกันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ อุ้มก็จะลองที่ หนึ่งพัน ฟอลกันก่อนค่ะ
พอเลือกราคาเสร็จนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนโอนเงินนะคะ แอดมินจะให้รูปภาพนี้กับเรามานะคะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนั่นเอง ง่ายมากๆเลยค่ะ โดยที่นะคะ สแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เลือกได้เลย เมื่อเราโอนเงินนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนวิธีการหา username ของ ไอ จี นะคะ เพื่อจะส่งให้แอดมินทำการเพิ่ม follow นั่นเอง ขั้นตอนเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เปิดโปรแกรม Instagram ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไปที่ Edit Profile นะคะ ไปตรง Setting เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จะเห็นคำว่า username เนาะ เดี๋ยวอุ้มวงให้ดูกลมๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆ copy ค่ะ จากนั้นนะคะ นำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการส่งชื่อ username ให้กับแอดมินค่ะ ก่อนเริ่มปั๊ม follow นะคะ แอดมินน่ะก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนเนาะ ของอุ้มนะคะ ยอดเก่าอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า คนติดตามนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ
ยอดเดิมของอุ้มนะคะ มีอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า ฟอลค่ะ หลังจากนี้เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้ยอดก็ขยับขึ้นเป็นที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา refresh หน้าจอต่อเรื่อยๆเลยนะ เราก็สามารถดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเราค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นคนต่างชาติมากดติดตามเรานะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไทยก็จะเป็นคนไทยค่ะ ยอดขยับแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นงานแบบเนียนๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ ห้าพัน กว่าแล้วนะคะ ยอดขึ้นไวมากๆเลย แล้วก็เห็นแล้วนะคะว่ายอดฟอลเนี่ยทยอยขึ้นจริง สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มฟอล ไอ จี จากในคลิปจะเห็นว่ายอด Follow ไอ จี ทยอยขึ้นจริงไม่จกตาสรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ เพื่อนๆอยากทำวันไหนก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินปรึกษาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอสไซน์ ปั๊ม follow นะคะ รายละเอียดก็คือตามด้านล่างเลยทุกคน ในวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ